เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลงมาดูกันดีกว่านะครับเห็นบ่ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว ตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการนะครับเพราะว่าตัวนี้มันสีอ่อน ตัวที่ผมต้องการมันสีเข้มนะครับนี่ตัวนี้สีอ่อนนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวนะครับวันนี้ อัดหลังบ้านนะครับ นกป่ามาแล้วนะครับนี่นกป่าอยู่ข้างบนนะครับนี่นกป่า ผมใส่นกไว้กลางต้นนะครับเดี๋ยวมารอชมกัน นกต่อเรียกแล้วนะครับ นกป่านกป่าคือบ่ขันว่ะแต่ว่าเขาแล้วนะครับ อันนี้ผมถ่ายอยู่ในบ้านนะครับ อยู่หลังบ้านอยู่เนี่ยอยู่สวนบ้านนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า นกต่อผมจะสามารถเรียกนกตัวเมียลงมาได้บ่เอ้ามาสองตัว มาคู่ครับมาคู่แล้ว ตัวผู้มาแล้วตัวนึงอ่าตัวผู้ตัวเมียมาคู่แล้ว เดี๋ยวฟังเสียงนกต่อนะครับ นี่นกต่ออยู่นี่นะครับนี่ นี่ อยู่ต้นนี้ครับใกล้ๆพุ่มเขียวๆนี่ มันคู่กันเองมันเฉยเลยครับนะสองตัวมัน นั่น ตีกันอยู่นะ มันมีสามตัวแสดงว่าตัวผู้สองตัวตัวเมียตัวหนึ่งเพราะว่า สองตัวนั้นมันคู่กันไหนเป็นตัวผู้ทั้งคู่นะตีกันอยู่นะครับนั่นนั่นนั่น นกต่อก็เรียกอยู่นะนั่นนกต่อนี่นกต่ออยู่นี่ เอ้านกป่ามาสู่กันเองเฉยเลย กระโดดลงไปดูนะอ่ะนั่นนั่นนกนกป่าครับคู่กันคู่กันนะ เมื่อเช้านี้มีตัวเมียมาก่อนตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวคอยดูตัวไหนกี่ลง ตอนนี้นกป่ากำลังสู้กันอยู่ ผมว่ามันจะลงบ่นกป่ามาตีกันก่อนแบบนี้ น่ะดูมันดูมัน นกต่ออยู่ข้างล่างหน่อยนึงครับลงมาอีกกิ่งนึงกับนกต่อครับ นี่นกต่ออยู่กิ่งนี่กิ่งตรงมะขามเทศ เอ้ามัน ถ้ามันมาตัวเดียวนี่มันจะเหยียบแล้วผมว่า โดดลงมา แต่ตัวข้างบนในผมว่าตัวนั้นข้างบนน่ะสวยนี่ครับตัวนี้นี่ ตัวกิ่งในอ่ะสวย ตัวกิ่งนอกมันสีออกจืดๆ ตัวกิ่งในน่ะมันสีเข้มนี่นี่ตัวนี้ตัวขวามือผมนี่ คู่อยู่นี่ผมว่าสีมันจืดแต่ตัวอยู่กิ่งนั่นสีเข้ม นี่ตัวนี้งามครับเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนี่เนี่ยตัวนี้งามครับนี่ ตัวนี้สีมันจืด โอ้ยก็เลยมากันพากันมาสู่กันเองเนาะสู่เอ้ย เอาเอาเอาลงไป ลงมาลงมา นกต่อก็เรียกทวนทวนเอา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  เอา มันจะทำรังนะครับไอตัวไอตัวสีเข้มนะผมเห็นมันเข้ามาหมอบในพุ่มใหม่เมื่อกี้ ก่อนที่มันจะเข้ามาตีกันนะมันมีรังอยู่ข้างล่าง อืมคู่กันอยู่นั่นแหละเอา นี่นี่ตัวสีอ่อนนี่ไอตัวสีเข้มของบนนู่นผมว่างาม กำลังคู่กันอยู่ เดี๋ยวตัวดูตัวไหนจะลงมานะครับนกต่อก็เรียกอยู่นั่นแหละ แต่ตัวเมียเราเห็นแล้วเห็นสองตัวนี่แหละ นี่คอยดูตัวไหนจะลงมา นกต่อก็เรียกลงไปผมถ่ายในบ้านนะครับนี่ ถ่ายในบ้านนี่ ไกลเติบนะครับนี่ เสียงอาจจะไม่ได้ยินเพราะว่าผมถ่ายในบ้านเอาลงมาแล้วปึ๊บเพี้ยนเปลี่ยนกิ่งเอ้าบิดตาไม่ตีกันเฉยเลย นี่ยังอยู่นะมันตีกันอยู่นั่นเห็นมั้ยนะนั่นนะ เอา เอาลงไปเอาคุณนะ บุยุดบุละบุเลิกเลยเอา ออกแล้วตัวนึง เอาเหลือตัวเดียว หนีทั้งคู่โอ้ยหนอ ฟังเสียงครับ ผมย้ายกิ่งแล้วนะครับมันมาแล้วมาแล้ว มาตัวเดียวอันนี้ย้ายกิ่งแล้วนะครับเข้ามาดูกันลุ้นกัน ผมย้ายกิ่งมาตรงที่มันเข้ามาเลยแหละ เอาแล้วนกต่อเรียกแล้วคู่แล้ว นกต่อคู่ในเพนียดครับมันมาแล้ว ตัวนี้ตัวสีอ่อนนะครับ ตัวสีเข้มพวกเขาอันนี้ตัวสีอ่อน มาแล้ว มาแล้ว โดดไม่โดด โดดไม่โดด ไอ้สีอ่อนนะครับตัวนี้ ผมชอบไอ้ตัวสีเข้มนะ เสียงมันใหญ่ดีตัวสีอ่อนนี่เสียงไม่ค่อยใหญ่นะครับ โดด <coughs> บไดติดกล่องไว้นำนะครับนี่ นกต่อคู่แล้ว น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียดายไม่ได้ถ่ายตอนเหยียบเพราะว่าผมว่าต้องยุ่งอยู่ เดี๋ยวไปดูนกเฉลยกันนะครับว่าเป็นแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยโอ้กว่าจะเหยียบได้นะใช้เวลาอย่างนานนะครับ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะกว่าจะเหยียบได้ แต่ว่าบ่รู้ว่าใช่ตัวหมายหรือเปล่านะครับ อาจจะไม่ใช่ตัวหมายนะครับเพราะว่า ตัวที่ผมหมายไว้ตัวนั้นมันสีจาง ไอ้สีเข้มตัวนี้มันสีจางไหม เดี๋ยวเอาลงมาดูกันนะครับเดี๋ยวลงมาดูกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยสูงมากเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลงมาดูกันดีกว่านะครับเห็นบ่ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว ตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการนะครับเพราะว่าตัวนี้มันสีอ่อน ตัวที่ผมต้องการมันสีเข้มนะครับนี่ตัวนี้สีอ่อนนะครับ เรียบร้อย